สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็สิพามาหมกเขียดเนาะจ้ะ หมกใส่หม้อเนาะจ้ะ หมกเขียดน้อยใส่หม้อเนาะจ้ะ เราก็สิมีผักชีลาว ใบมะกรูด แล้วก็ผักอีตู่เนาะจ้ะ แล้วก็มีต้นหอมนำนะจ้ะ เตรียมผักไว้จะใส่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็สิมีเครื่อง เครื่องอันนี้เนาะจ้ะ เราก็สิใส่ข้าวเบื่อจักหน่อย ใส่บักพริก แล้วก็ตะไคร้ตำใส่กันเนาะจ้ะ เขียดนี่เราก็ไอ้ลวกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ลวกสุกแล้วเนาะจ้ะ ลวกไว้แต่มื้อคืนแล้วจ้ะ เราสิมาผัดใส่เครื่องที่เราตำไว้เนาะจ้ะ มีบักพริก มีข้าวเบื่อจักหน่อย แล้วก็มีตะไคร้เนาะจ้ะ เราก็ตำให้มันละเอียดเนาะจ้ะ แล้วก็คั่วเนาะจ้ะ เหยาะน้ำจักหน่อยจ้ะ เพราะมันบ่ไหม้เนาะจ้ะ ก็คนให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ คั่วก่อนจ้ะจ้ะ ใส่ปลาร้าจ้ะ ใส่เกลือ ใส่ผงนัวจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะจ้ะ อย่าคนแรงเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันจะเละเนาะจ้ะ เดี๋ยว อั่น เขียดจะเละเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แล้วแล้วเราก็พักไว้เนาะจักหน่อยนะจ้ะ พักไว้ให้มัน ให้เขียดมันเข้ากับเครื่องปรุงจักหน่อยจ้ะ พอกะว่าได้ที่แล้วก็ใส่ผักลงไปจ้ะ ผักที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็คนจักหน่อยจ้ะ ให้มันเดือดจักหน่อย เพราะว่าเขียดเราต้มมันก็สุกแล้วเนาะจ้ะ แค่มาปรุงให้มันเข้าพริกเข้าเกลือเนาะจ้ะ ก็คนคนให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ ปล่อยมันเดือดนะจ้ะ จักหน่อยก็สุกแล้วล่ะจ้ะ ผักมันแป๊บเดียวสุกจ้ะ นี่จ้ะ รสเริ่มสุกแล้วนะจ้ะ แต่บ่ได้ชิมเด้อจ้ะ เพราะว่าเป็นคนบ่มักกินเขียดแหมจ้ะ บ่ บ่ บ่กินเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นมาชิม พ่อเลาว่าแซ่บแล้วนะจ้ะ ข้าวก็สุกพอดีเนาะจ้ะ ส่ายข้าวเนาะจ้ะ อันนี้เราก็ปิ้นกลับหน้าให้หน้าเทิงเทิงมันได้สุกทั่วถึงเนาะจ้ะ คันบ่ปิ้นหน้าเทิงเทิงมันสิแข็งเนาะจ้ะ มันเป็นข้าวเย็นเนาะหน้าเทิงเทิงมันนี่ เสร็จแล้วเราก็มาปิดไฟได้เลยจ้ะ เขียดเราก็สุก สุกพอดีแล้วล่ะ แล้ว แล้วก็เอาข้าว ข้าวเราก็มาส่ายให้มันทั่วทั่วเนาะจ้ะ ให้อายมันออกให้มันเบิดเบิด คันมันอายข้าวยังบ่เบิดนี่กล่องข้าวมันสิดำเนาะจ้ะ แม่เลาพาว่าจั่งซี้เนาะจ้ะ เอาออกมันเบิดเบิด เสร็จแล้วก็ปั้นเป็นก้อน แล้วก็ใส่กระติบข้าวไว้จ้ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เตรียมตัวไปวัดเนาะจ้ะมื้อนี้ นึ่งข้าวเป่าไฟแต่เช้าไปวัดเนาะจ้ะ